เออ
เอ่อเล่าตามความเป็นจริงของเราอ่ะ
ทำงานอะไร
หนูทำงานอยู่ร้านอาหาร
ร้านอาหารในอำเภอ
ในตัวเมืองนครนายกค่ะ
นายกอ่า เดือนไหน
เดือนมิถุนาค่ะ วันที่ยี่สิบ
ปีนี้ ยี่สิบปี
ค่ะ
อ่า เบียดซ้าย
เจ็ดขวา
เบียดขวา
อยู่ซ้าย
อ่า
<laughs>
ช่วยเล่าเหตุการณ์นิดนึง
คือตำรวจที่ที่ที่
เรื่อง
คือคืองี้เรื่องของเรื่อง
หนูใช่ไหม
น้องเขาโดน
ค่ะ พี่เริ่มเลย
มีผู้แอบอ้างว่าเป็นตำรวจขับรถปาดหน้า พอปาดหน้าครั้งที่หนึ่งปุ๊บแล้วก็ปาดครั้งที่สองแล้วก็ลงมาแสดงตนเป็นตำรวจว่า
ค่ะ
ผมเป็นตำรวจนะขอติดตามรถมอเตอร์ไซค์คันนี้มานานแล้ว
ค่ะ
รถคันนี้ ทำอะไรเอาเชิญเล่าเลยครับ
เหตุเกิดเมื่อไหร่
ทำไมคะ
รถมอเตอร์ไซค์เกิดเหตุเมื่อไหร่วันที่เขาปาดหน้าเอาเชิญเล่าเลยครับ
เหตุเกิดเมื่อไหร่ เกิดยังไง
เกิดวันที่ ยี่สิบ มิถุนาค่ะ ช่วงสี่ทุ่มเศษๆนะคะ ถนนบ้านดงแขวนเนาะ
อ่าบ้านตรงไหน
พี่ยุทธนะ บ้านดงแขวน ตำบลโคกกวดค่ะ จังหวัดนครนายกค่ะ อำเภอปากพลีค่ะ
เออ
ไปทำงานค่ะ แล้วก็
เลิกงาน
ค่ะ เลิกงานค่ะ
เราอยู่ร้านอาหารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นพนักงานเสิร์ฟหลังเลิกงานแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็ ก่อน จะถึงบ้านเนาะ แล้วทีนี้หนูก็สังเกตว่ามี รถกระบะตามหลังหนูมาค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็หนูก็ชะลอความเร็วค่ะ แล้วทีนี้เขาก็ขับเบียดหนูค่ะ เบียดหนู แล้วหนูก็จอดค่ะ จอดแล้วเขาก็ปาดหน้าหนูค่ะ
อืม
แล้วเขาก็เดินลงมาจากรถ แล้วเขาก็บอกว่าน้องจอดพี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เขามากี่คนเขามากี่คน
มอไซค์ค่ะค่ะ มาคนเดียวค่ะ
มาคนเดียวขับมาคนเดียวนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เขาบอกพี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ มอไซค์คันนี้ตำรวจตามมานานแล้วค่ะ
อ๋อเขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์ที่เราขับมันขับขี่มา
เขาพูดอย่างนี้ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วหนูเห็นท่าไม่ดี หนูก็จะ วน
จะขี่จะขี่ออกไปเพราะว่าเขาไม่เขาใส่เครื่องแบบนะ
มอไซค์กลับ ใช่ค่ะ ไม่ใส่ค่ะ
เขาระบุตัวเขาบอกเขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจ
ใช่ค่ะ
เออมากี่คนคนเดียวด้วย
วันนั้นวันนั้นวันนั้นก็ใส่ชุดสีอะไร
ใส่เสื้อยืดค่ะ
เสื้อยืด
ใส่เสื้อยืดสีกรม
รูปร่างรูปร่างไงตัดผมเกรียน
ผมเกรียนค่ะ แล้วก็มีอายุหน่อยค่ะ
อันนี้
ไม่เคยรู้จักกันเลยค่ะ
ที่ร้านอาหารอะไรเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นค่ะแต่หนูจำหน้าได้ค่ะ
ไม่เคยเห็น
แล้วก็ พอหนูจะเลี้ยวรถกลับ เขาก็รีบขึ้น รถกระบะ แล้วก็ขับมาปาดหนูอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อะไรไปบ้างทรัพย์สิน
เขาก็ปาดหนูครั้งที่สอง แล้วหนูก็จอดค่ะ จอดแล้วเขาก็เดินลงมาจากรถกระบะ แล้วเขาก็เดินไปที่มอไซค์หนู แล้วก็ดึงกุญแจรถมอไซค์หนูออก แล้วก็เอากระเป๋าสตางค์หนู แล้วก็เอาโทรศัพท์หนูไปค่ะ แล้วก็เอาไปไว้ที่หน้ารถเขาค่ะ แล้วเขาก็เดินมาหาหนู แล้วก็มาเปิดประตูฝั่งคนนั่ง แล้วก็บอกให้หนูขึ้นรถค่ะ
แต่เราไม่ได้ขึ้น
หนูไม่ขึ้นค่ะ แล้วเขาก็บอกให้ขึ้นรถอีก แล้วหนูก็ไม่ขึ้นค่ะ แล้วทีนี้ครั้งที่สามเขาก็บอกหนูว่าให้หนูขึ้นรถ หนูก็บอกว่าไม่ขึ้น จะรอตำรวจอยู่ที่นี่ ตำรวจจะมาเอามอไซค์หนูไม่ใช่เหรอค่ะ แล้วทีนี้เขาก็พอดีช่วงจังหวะนั้นก็จะมีรถมาพอดีค่ะ เขาก็เขาก็เลยรีบขึ้นรถแล้วก็ขับหนีไปค่ะ แล้วหนูก็เข็นมอไซค์ไปค่ะ ไป
กลับบ้าน
ค่ะ ไปบ้าน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเขา
พบผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
ร้องขอความช่วยเหลือผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยพาไปแจ้งความ
ค่ะ
ตำรวจที่ไหน
สภ.ปากพลีค่ะ เขาประสานสภ.นาหินลาดมาค่ะ
เออ
เสร็จแล้วเขาก็มาตรวจ พื้นที่เนาะที่เกิดเหตุค่ะ แล้วเขาก็เอาตัวหนูกับมอไซค์หนูอะ ไปที่สภ.นาหินลาดค่ะ ไปให้ปากคำที่นั่นค่ะ รุ่งขึ้นเขาให้หนูไปเอามอไซค์ค่ะ หนูก็ไปกับพี่สาว
ใครใครใครให้ไปเอามอเตอร์ไซค์
ร้อยเวรค่ะ
ร้อยเวรเจ้าของคดี
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วโทรศัพท์กับกระเป๋าตังค์อะไรได้คืนยัง
ยังไม่ได้คืนค่ะ
ยังไม่ได้คืน
ค่ะ
โทรโทรศัพท์เท่าไหร่ราคา
แล้ว หมื่นสองค่ะ
หมื่นสอง
ค่ะ
เงินในกระเป๋าเงิน
เงินน่าจะพัน
พันกว่าบาท
พันกว่า
พันนิดๆนะคะ
เออหลังจากที่ร้อยเวรน่ะ ร้อยเวรให้เรามาเอามาเอารถจักรยานเอ่อมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมจากนั้นกลับคืนมา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งกุญแจรถเนี่ยอยู่กับเราป่ะ
ไม่อยู่ค่ะ
อยู่กับตำรวจป่ะ
ผู้ก่อเหตุ
อยู่กับผู้เกาะอยู่กับชายคนนั้นเจ้าของรถปิกอัพนะนะที่เขาเอาไปด้วย
เอาไป ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วตำรวจพนักงานสอบสวนเนี่ยให้เรามารับรถมอเตอร์ไซค์กลับ
ค่ะ
แล้วไม่มีกุญแจ
ไม่มีกุญแจ ไม่มีค่ะ หนูก็ไปต่อสายตรง
ต่อต่อสายตรงแล้ว
ตรงหน้าสภ.
แจ้งช่างใช่ไหม
เอามอเตอร์ไซค์กลับ
ค่ะใช่ค่ะ
เอ่อร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์หน้าโรงพักนาหินลาด
ค่ะ
พอมอเตอร์ไซค์กลับแล้วเป็นยังไงต่อ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ติดต่อ
มีคนติดต่อมา
ค่ะ บอกว่าจะพาหนูไปดูกล้อง
มีคนติดต่อมา
ค่ะ
เป็นเป็นใคร
ก็เป็นผู้ต้องหานะเนาะ
ผู้ต้องสงสัย
ตำรวจตำรวจ
<laughs> ผู้
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเป็น
ผู้ต้องสงสัยเนาะ
เรายังไม่รู้
ใครไง
ค่ะค่ะค่ะ
ว่าเป็นใคร
ตอนนั้นหนูยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
มี มีตำรวจติดต่อเรามาใช่ไหมตำรวจสภ.
ค่ะ นาหินลาดค่ะ
นาหินลาดซึ่งเป็นเป็นท้องที่เกิดเหตุเจ้าของคดีนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ติดต่อมาเรามาวันรุ่งขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
ติดต่อมาแล้วบอกว่าอะไร
บอกว่าเดี๋ยวช่วงประมาณบ่าย เดี๋ยวพี่จะพาไปดูกล้องเขาบอกค่ะ
เออจะพาเราไปไล่กล้องวงจรปิดทางเส้นทางเกิดเหตุ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วยังไง เขาก็มารับเรา
แล้ว ค่ะ ช่วงบ่ายโมงครึ่งเขาก็ไปรับหนูที่บ้าน
รถสายตรวจ
มีมีมีตำรวจมารับ
มีตำรวจรถ
ค่ะ
เป็นรถตำรวจ
ตำรวจนะ
ตำค่ะสองนายค่ะ ไปรับหนูที่บ้าน
เป็นนอกเครื่องแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่งเป็นฝ่ายแบบฝ่ายสืบสวนยังไงนะ
แต่งเขาแต่งธรรมดาค่ะแต่ก็แต่งเสื้อยืดกางเกงขาสั้น แล้วอีกคนนึงใส่เสื้อยืดกางเกงยีนค่ะ สองคนค่ะ
แล้วเห็นหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มา
ใช่ค่ะ
แล้วไงเห็นหน้าตำรวจสองคนนั้นแล้วไงต่อ
แล้ว
ก็หนูก็ตกใจเนาะ <laughs> เพราะว่าหนู หนูเพิ่งเห็นเมื่อคืน
เป็นผู้ก่อเหตุ
หนึ่งหนึ่งในสองคนเป็นผู้ก่อเหตุ
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> หนูก็ตกใจ หนูก็โทรหาพี่สาวหนูเนาะว่าพี่ทำไมไอ้ตำรวจคนที่พาหนูไปดูกล้องอะทำไมหน้าเหมือนโจรเมื่อคืนจังเลย หนู
เออ
หนูก็เลยพูดอย่างนี้
เออ
พี่สาวหนูก็เลยบอกว่าเงียบไว้ก่อนนะ มึงอย่าโวยวายไปนะ เดี๋ยวมันทำร้ายเอาค่ะ ใช่ค่ะ หนู หนู
แล้วเรานั่งรถไปด้วยกันไหมไปกับตำรวจ
ไปค่ะ หนูนั่งแคปหลัง เขานั่งข้างหน้าค่ะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งขับไปค่ะ ก็ไปสองนายค่ะ
ไปดูที่เกิดเหตุ
แล้วก็
เขาแนะนำตัวไหมว่าเขาชื่ออะไรตำรวจสองนายที่มารับเราอ่ะ
ค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่ไม่ระบุใช่ไหม
ค่ะ
อ่า เราก็ไปกับเขา
ไปค่ะ
แล้วไปที่สอไอ
ไปที่
อบต ที่เกิดเหตุ
เทศบาลเกาะหวายค่ะ
ไปเทศบาล
ใช่ค่ะ
เทศบาลอะไรนะ
เทศบาลเกาะหวายค่ะ
เกาะหวายเพื่อที่จะไปไล่กล้องวงจรปิด
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ไปเปิดดูใช่ไหมเจ้าหน้าที่
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลเขาก็เปิด
ใช่ค่ะ ใช่
วงจรปิดให้ดู
ค่ะ แล้วเขาก็ถามหนูว่า ใช่รถคันที่ก่อเหตุไหม หนูก็บอกว่าใช่ค่ะ
ก็มีภาพวงจรปิด
มีค่ะ
เห็นเห็นรถ
เห็นมอไซค์หนู แล้วก็มี
เห็นมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไปแล้วก็มีรถปิกอัพวิ่งตามมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็ยืนยันไปว่าเป็นเป็นรถมอเตอร์ไซค์ของเรา
ค่ะ
กับรถคนร้ายที่ไล่กวดมานะ
ค่ะ จ้ะ
อ่าแล้วทีนี้เขายังไงต่อ
เขาก็ไปส่งหนูที่บ้าน ก็ดูกล้องแค่จุดเดียวค่ะ จุดนั้น
จุดนั้นจุดเดียว
ค่ะ เขาก็ไปส่งหนูที่บ้าน พอถึงบ้านแล้วเขาก็
แล้วก็
นั่นแหละ ก็โทร add ไลน์หนูตลอด สี่ วันเต็มเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ก็ตามสำนวนเนาะ
ตลอดสี่วันก็มีการเจรจากัน
ค่ะ
มีการคุยโดยการแชทไลน์
ค่ะ ค่ะ พี่สาวหนูบอกว่า
ไลน์เขาใช้ชื่อไลน์ล่ะชื่อชื่อไลน์เขาอะ
แต่อะไรนะ
จำได้ไหม มีอยู่ป่ะ
ชื่ออะไรนะ
ในเอกสารมีไหม
ตำรวจสองมั้งคะ ตำรวจ ตำรวจค่ะ
ตำรวจสองอ่า
ค่ะ แล้วก็ ก็มีการ add ไลน์ พี่หนูบอกว่า ก็คุยกับมันไปก่อน ถ้าเกิดมันเป็นโจรอ่ะ เดี๋ยวสันดานโจรมันก็จะออกค่ะ
อ๋อ
ก็คุยกัน
เราก็ปรึกษาพี่เราอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
อ่า
ปรึกษาพี่แล้วก็ปรึกษา
แล้วยังไงตลอดสี่วันเป็นไงเขาพูดคุยยังไง
ก็คุยในเชิงจีบเนาะพี่เนาะ
อ๋อเหรอ อ๋อกัน
<laughs> ก็โทรมาจะไปซื้อโทรศัพท์ให้หนู ชวนหนูไปกินข้าวอะไรประมาณนี้ค่ะ
เออ เออ
แล้วก็หนูก็ไม่ยอมไป แล้วทีนี้ก็ไปดักหนูที่ทำงาน
ที่ร้านร้านร้านอาหารที่เราทำอยู่
ค่ะ ค่ะ
เออ
พื้นที่ใกล้เคียงอะเนาะ
อ่าฮะ
ค่ะ ก็ ไปดักหนู แต่หนูก็ไม่ได้ออกไป แล้วทีนี้ค่ะ
ไม่เอาไปพบ
หนูก็กลัวเนาะ ทีนี้ก็ โทรมาหาหนูแบบ อะไรอะ แบบจะให้หนูออกไปให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ หนูก็โก
อยากไปกับเขาอยากให้ไปกับเขา
ค่ะ หนูก็โกหกว่าหนูอยู่อำเภอมั่ง ทำบัตรมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็ไปดักหนูที่อำเภอด้วยค่ะ
ตอนนี้เป็นเป็นเป็นช่วงช่วงเวลาที่ที่ไม่ได้ทำงานเขาก็จะจะติดต่อเรา
ค่ะใช่ค่ะ
ชวนเราอยู่เรื่อยๆตลอดสี่วันนั่นน่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วระหว่างระหว่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้แสดงแสดงตัวว่าให้เขารู้ว่าเรารู้ว่าเป็นตัวเขาใช่ไหม
ค่ะ หนู
เราไม่ได้แสดงตัวว่าเราว่าเรารู้
ค่ะ ค่ะ
อ่ะแล้ววันไหนที่ไปชี้รถ
แล้วทางด้านคดีทางด้านคดีเขาว่าอะไรบ้างนอกนอกจากไปไล่กล้องวงจรปิดเขาได้พูดอะไรไหมเขาได้ได้เปิดเผยความคืบหน้าของคดีอะไรไหม
หมายถึงผู้ต้องสงสัยเหรอคะ
ทั้งตัวทั้งตัวตำรวจไอ้สองสองนายที่มารับเราแล้วก็
ไม่ค่ะ
แล้วก็เจ้าของคดีร้อยเวร
แต่หนูคุยกับเจ้าของคดีร้อยเวรค่ะว่าเป็น
ร้อยเวร ร้อยเวรเขาว่าไง
ว่า อะไรนะพี่
ร้อยเวรให้ความสนใจดีไหม คดีอ่ะคดีเขาทำคดี
ร้อยเวรเขาบอกความคืบหน้าไหมเรื่องทรัพย์สินต่างๆในการ
ความคืบหน้าไหม
อืม
ติดตามทรัพย์สินที่
ตอนนี้คดีถึงไหนแล้ว
ถูกถูกเอาไปอ่ะ
ร้อยเวรเขาบอกไงบ้าง
ก็ไม่เท่าไหร่เนาะ
ซึ่งตอนไปแจ้งความเนี่ยเราก็ระบุใช่ไหมว่าว่า
ค่ะหนูระบุบุคคลคนนี้เลยค่ะ
ว่า คน คนร้ายคนเนี้ยที่บอกว่าเขาระบุตัวมาว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช่ ใช่หนูก็บอก
ประสงค์จะให้เราไปกับเขาอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บอกว่าได้ได้มีการชี้ภาพ
เออชี้อ่ะ
ใช่
เออ
นะวันไหนที่ไปชี้รถชี้อะไร
ไปไปดูไปดูรูปชี้ภาพตรงเนี้ยเราเราไปเราเป็นเหตุการณ์มันไหน
เดือนไหนเดือนที่แล้วไหม
วันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
เดือนไหน
ยี่สิบเจ็ดมิถุนาค่ะ
เจ็ดมิถุนา
หลังหลังเกิดเหตุ
ชี้ภาพ
เอ๊ะ
มาเจ็ดวัน
ผู้ไม่ใช่
ใช่ไหม
เพิ่งมิถุนานี่มันเพิ่งเพิ่งไป
หนูก็ลืม
กรกฎาหรือเปล่าเดือนที่แล้วเปล่า
ชี้ตัวมา
ยี่สิบเจ็ดกรกฎาเนาะพี่นะ
ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ใช่ใช่เจ็ดน่าจะเจ็ดกรกฎา
ค่ะค่ะยี่สิบเจ็ดกรกฎา
คือคือร้อยเวรเรียกเราไปพบอีกทีนึง
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ให้
ชี้
ให้ชี้รูปเหรอ
ค่ะชี้รูปค่ะ
แล้วตำรวจรู้ได้ไงร้อยเวรเขารู้ได้ไงว่าถึงได้เอารูปมาให้เราดูเนี่ย เขาไม่รู้ได้ไง
ก็หนูแจ้งเขา ที่หนูไปแจ้งลงบันทึกไว้อะหนูก็บอกเขาไปแล้วค่ะ
ว่าเป็นตำรวจ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เขาก็ พยายามที่จะพูดว่าอะไรนะเขา เขาชอบเราเขาแอบชอบเราหรอกอะอะไรประมาณเนี้ย
ร้อยเวรก็พูดบอกกับเราอย่างนี้ด้วยอ๋อ
พูดอย่างนี้เลยค่ะ เขาอะไรนะ
เขาตามจีบอะประมาณออกนั่นเนี่ย
เขาเสน่หาเราหรอกเขาถึงทำอย่างนี้อ่ะ
เออ
ยังไงเดี๋ยวผมจะเรียกเขามา สอบปากคำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วเราเราแสดงความจำนงว่าเราต้องการของคืน
หนูหนูบอกเขาไปแล้วค่ะบอกว่าให้เขาอะเอาของมาคืนหนู
แล้วจะไม่
แล้วหนูจะไม่เอาเรื่องค่ะ
ไม่เอาความจะไม่เอา
ติดใจ
ค่ะ
ความแต่ปรากฏ
ค่ะ
แต่จนจนถึงวันนี้ได้
ว่า
เขา
ของคืนหรือยัง
ไม่ค่ะเขาก็บอกว่าใจเย็นๆเดี๋ยวผมจะเรียกเขามาคุยให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับร้อยเวร
เอาทรัพย์สินเอาทรัพย์สินเราไปเนี่ยสองสองร่วมสองเดือนแล้ว
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังไม่เอาคืนยังไม่ได้คืนเลย
ค่ะว่าวันที่ยี่สิบนี้ก็สองเดือน
เออแต่ร้อยเวรก็ยังมาจะจะมาไกล่เกลี่ยให้เราบอก
<chuckles>
ใช่ไหม
ร้อยเวรเขาว่าไงบ้าง
ค่ะ ร้อยเวรเหรอคะ เข้าไปถึงไหนแล้วอะพี่ยุทธหนูก็ไม่ค่อยรู้อะ
คือคือ
ก็แจ้งว่าจะไกล่เกลี่ยอ่าเรียกมาไกล่เกลี่ยให้เราแต่จนถึงจากวันนั้นจนถึงวันนี้สองเดือนแล้วก็ยัง
ค่ะ
ก็ยังเงียบอยู่
ยังไม่มีความคืบหน้าเลยค่ะ
ตอนนี้ก็เลยมามาร้องกองปราบเพื่อ
ค่ะ
ดำเนินคดีว่าไงครับ
เพื่อขอความเป็นธรรมคดี
คือ วัตถุประสงค์ของน้องที่เขามาร้องกองปราบนะครับหนึ่งเขากลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยเพราะน้องต้องทำงานเวลากลางคืนนะฮะเขาก็เลยต้องมาขอความคุ้มครองจากกองปราบแล้วคดีที่โรงพักน้องเขาก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมจึงต้องเข้ามาที่กองปราบเพื่อร้องขอความเป็นธรรมให้ให้ส่วนกลางจากกองปราบเนี่ย ช่วยช่วยดูเรื่องสำนวนหรือคดีให้หน่อยนึงเป็นรายการแชทนะฮะไอ้ที่เขาหลังจากที่ว่าไปดูที่เกิดเหตุแล้วแล้วก็ขอเบอร์น้องเขาไปแล้วก็มีการแชทมา แล้วก็ร้อยเวรก็ให้ไป ไปชี้ตัวแต่ตอนก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก็มีจะให้ไปชี้ตัว โดยมีทีมงานของตำรวจชุดหนึ่งนะฮะก็ไปเอาผู้ต้องหารายอื่นมาแล้วก็ไปเอารถที่ไม่ใช่รถคันที่ก่อเหตุให้น้องชี้แต่น้อง ปฏิเสธว่ารถคันที่เอามาให้ดูไม่ใช่รถที่ก่อเหตุและบุคคลที่เอามาแจ้ง ให้ให้ดูเนี่ยก็ไม่ใช่บุคคลคนนี้น้องก็ยืนยันว่ารถคันที่เกิดเหตุเป็นรถตามในภาพถ่ายนี้ เป็นรถขนาดนี้แต่รถอีกคันหนึ่ง คนละรุ่นและบุคคลที่เอามาให้น้องชี้น้องก็ยืนยันว่าไม่ใช่
เป็นภาพผู้ก่อเหตุค่ะ ก็มี
ตรงไหมคราวนี้ภาพ
ตรงค่ะ ตรงค่ะ
อ่า
แล้วหนูก็ได้ทำการชี้ไปแล้วค่ะ
ซึ่งพบว่าเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไหนสภไหน
สภ.นาหินลาดค่ะ
สภไหนราชท้องเอง
ค่ะ
แล้ว
ตำแหน่งตำแหน่งรถที่ก่อเหตุน่ะมีมีรอยบุบมีอะไรไหมที่เกาะที่ที่ที่วันที่มาก่อเหตุอ่ะจำตำหนิรถได้ไหม
แล้ว
จำได้ค่ะ หนูจำได้ว่ามีรอยตำหนิที่ด้านขวา ตรงฝาถังน้ำมันน่ะค่ะ
แล้วทีเนี้ย
เป็นยังไงเป็นรอยบุบเหรอ
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดเหตุมาจนมีการชี้ยืนยันว่าบุคคลที่ก่อเหตุคือเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.นาหินลาด
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้รับการติดต่อ นอกจากร้อยเวรแล้วมีใครติดต่อไหม
มีไหมเฮียต้องพูดไหม
เพราะว่ามีมีฝ่ายสืบสวนที่พาเราไปไล่กล้องวงจรปิดกับสี่วันแรกที่เขามีทั้งเบอร์โทรและไลน์เรา
ค่ะ
หลังจากนั้นมีการติดต่อมาไหม
มีสืบจังหวัด
ผู้ต้องสงสัยเหรอคะ หรือว่าใคร ไม่มีค่ะ
ที่ที่ร้อยเวรเขาบอกว่าสงสัยจะมาชอบเราอ่ะ เขาได้ติดต่อเลยหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ค่ะ
ไม่ติดต่อละ
ค่ะ
เพราะทางฝ่ายตำรวจเขาอยากจะเคลียร์แต่เราเราต้องเราจะเคลียร์รับเคลียร์ไหม
ประสงค์
ไม่เคลียร์
ก็คือวัตถุประสงค์ของน้องก็คือหนึ่งอยากให้ดำเนินคดีตามกฎหมายนะสองก็อยาก
ไม่เคลียร์
ผิดก็ว่ากันไปตามผิด
ผิดก็ว่าไปตามผิดและสองก็อยากขอความคุ้มครองจากเจ้าหน้าที่ของรัฐกลัวความไม่ปลอดภัยเนื่องจากน้องต้องมีการทำงานกลางคืนและกลับบ้าน
ค่ะ
เออทำงานเอออยู่ในที่แจ้ง
ดึกๆน้องก็เลยกลัวเรื่องเรื่องความไม่ปลอดภัยและอย่างแล้ว ผู้ก่อเหตุอ่ะก็ยังอยู่ในพื้นที่ยังไม่ได้ออกนอกพื้นที่น้องก็เลยไม่รู้ว่าเพราะมีครั้งหนึ่งหลังเกิดเหตุแล้วก็ผู้ก่อเหตุเนี่ยได้มาเฝ้าเฝ้าน้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาดู มาแอบดูน้องถูกถูกต้องไหม
ค่ะ
นะ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องก็เลยกลัวความไม่ปลอดภัยแล้วว่าเอ๊ะทำไมถึงดึกดื่นทำไมต้องมามาซุ่มเฝ้าเราอยู่เนี่ยน้องก็เลยกลัวความไม่ปลอดภัยก็เลยจะมาที่กองปราบถือว่าที่กองปราบเนี่ยเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนเราว่าถ้ามีเรื่องเดือดร้อนใจหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยต้องเข้ามาพึ่งที่ ที่กองปราบปรามเราครับ
ส่วนตัวได้ไปร้องที่ผู้กำกับสภยังพี่ ผู้กำกับ
ผู้บังคับบัญชาของเขาได้ได้ได้ร้องเรียนต่อไปไหม
ได้ได้ได้ไป
ค่ะหนูได้มีการพูดคุยแล้วค่ะ
ยังไม่ยัง ได้คุยไหม
คุยค่ะ
คุยแล้วผู้บังคับบัญชาเขาว่าไง
พนักงานสืบสวนทำ ทำหน้าที่ไปค่ะ เขาพูดอย่างนี้ ค่ะ
เหตุการณ์ผ่านมาเกือบสองเดือนยังไม่มีความคืบหน้าเราก็เลยต้องมาร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจกองปราบ
ค่ะ ค่ะ
ทำมาจาก
ไม่ต้องเล่าก็ต้องเล่านั่นแหละดีแล้ว
รู้ไหมทางเข้าทางไหน รู้ยัง รู้นะรู้ไหมถ้าไม่รู้ผมจะได้นำเข้าไปให้
เชิญครับเชิญครับอ่าน้องเชิญเลยครับน้องเดี๋ยวพบกับ
นี่เป็นอันนี้เป็นข้อประจำวัน รูปภาพ
เป็นตำรวจที่ที่ชิงทรัพย์ประสบตัวด้วยใช่ไหม
ก็คือตอนสี่สี่ทุ่มกว่า ผ่านไปปุ๊บรถกระบะ ปาดปาดปุ๊บ น้องก็ตกใจแล้ว